ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เดี๋ยวแม่มาเห็น แม่โทรมาบอกว่าจะมาหาที่หอพัก งานนี้ต้องรีบเก็บหลักฐานอย่างไว จะเป็นอย่างไรเมื่อแม่โทรมาบอกว่าจะมาหาที่หอพัก ต้องบอกเลยว่างานนี้ต้องรีบเก็บหลักฐานอย่างไว เดี๋ยวแม่มาเห็น สำหรับนักศึกษาหลายคนที่เลือกมาอยู่ที่หอพัก ใช้เป็นที่อยู่อาศัยตอนเรียนไกลบ้าน ล่าสุดแม่โทรมาบอกว่าจะมาหาลูกสาวที่หอพัก งานนี้บอกเลยว่าลูกเก็บหลักฐานอย่างไวก่อนที่แม่จะมาเห็น ทางด้านผู้ใช้ TikTok เอ็น ที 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 ได้โพสต์คลิปเกี่ยวกับการเก็บขวดเหล้าก่อนที่แม่จะมาเห็นก่อน โดยได้โพสต์ระบุว่า สิบสอง ลิตร ยี่สิบสี่ กลม เท่ากับ สาม อาทิตย์ แฮชแท็ก วิทย์กีฬา แฮชแท็ก โสด แฮชแท็ก ราชภัฏร้อยเอ็ด แฮชแท็ก ขึ้นฟีดเถอะ แฮชแท็ก พี โอ วี จากคลิปจะเห็นลูกสาวลุกลี้ลุกลน รีบวิ่งเก็บขวดเหล้าใส่ตะกร้า รีบเก็บออกจากห้องพักอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวแม่จะมาเห็นก่อน งานนี้บอกเลยว่าเก็บหลักฐานแทบไม่ทัน ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย นี่แหละแม่ ค่าเทอมเจ้าส่งมา ฮ่าฮ่าฮ่า แม่มีคนเลี้ยงหงอยู่ตรงนี้ ใครก็ได้ เปิดคลิปนี้ให้แม่เบิ่งที งานนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าละ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ